วุฒิสภาที่เรารู้จักกันในวันนี้ก็กำเนิดขึ้นจากการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญครั้งแรกนี่แหละครับ เราถูกสอนให้จำกันมาผิดๆตลอดว่าวุฒิสภามีหน้าที่ในการช่วยกลั่นกรองกฎหมายแต่แท้จริงแล้ว หลักที่แท้จริงของวุฒิสภาไทยก็คือการเป็นหนึ่งในกลไกที่คอยกดทับอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งให้อยู่ข้างใต้อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มีครั้งเดียวครับที่เรามีสมาชิกวุฒิสภาจากการเลือกตั้งนั่นคือวุฒิสภาภายใต้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่สุดท้ายรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปธงเขียวก็จบชีวิตอันสั้นลงด้วยการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากนั้นการเมืองไทยก็ถอยหลังลงคลองเรื่อยๆมาจบที่รัฐธรรมนูญฉบับคสช.ณ ปัจจุบัน ประเด็นที่เราควรนำมาเป็นโจทย์ในการพิจารณาถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้และในอนาคตไปข้างหน้าเป็นปัญหาที่ว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนี้เป็นของใคร ซึ่งนี่ก็เป็นปมปัญหาใจกลางที่ยังไม่ลงตัว นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นับร่วม เก้าสิบ ปีมาแล้วเราก็ยังเถียงกันไม่จบ ปัญหาใจกลางของการเมืองไทยที่เกี่ยวว่าการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญของเรานั้นไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณสสสวครับ ไม่ใช่เรื่องสิทธิเสรีภาพที่เป็นเพียงแค่กระดาษเปื้อนหมึกที่เราพูดได้แต่เราปฏิบัติไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องระบบเลือกตั้งที่หวังว่าจะมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากที่สุดผมและพรรคก้าวไกลครับจึงเสนอให้รัฐสภาเร่งเดินหน้าจัดทำประชามติ จัดทำประชามติเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนเป็นผู้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเพื่อให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้แสวงหาฉันทามติร่วมกันว่าระบบการเมืองแบบไหนที่เรา ยอมรับกันได้พร้อมที่จะอยู่ร่วมกันได้ถึงแม้ว่าความคิดความฝันอุดมการณ์ของเราจะต่างกันมากสักเพียงใดก็ตามและนี่คือก้าวแรกในการหยุดวงจรอุบาท ทางอำนาจนี้เสียทีหนึ่ง ขอเชิญชวนครับให้สมาชิกรัฐสภาผู้ยังห่วงใยในอนาคตของบ้านเมืองเราช่วยกันโหวตเพื่อหยุดแผนการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อต่ออายุระบอบประยุทธ์และร่วมมือร่วมใจกันโหวตเพื่อปิดสวิตช์สวเพื่อเปิดประตูบ้านแรก ในการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนจริงๆให้ได้ หากเรา ไม่สามารถปิดสวิตช์สวได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญในรอบนี้จะไม่มีความหมายครับเป็นเพียงแค่ละครตบตาประชาชนฉากใหญ่ ท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพร ผ่านไปยังผู้มีอำนาจทุกท่านที่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถเหนี่ยวรั้งเข็มนาฬิกาไว้ได้ ผมขออวยพรให้ท่านมีอายุยืนเพียงพอที่จะเห็นความพยายามของท่านล่มสลายไม่มีชิ้นดี เห็นความต้องการของท่านถูกบดขยี้ด้วยกงล้อของเวลาที่เดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งและได้มีโอกาสรับรู้กับตาของท่านเองกับหูของท่านเองว่าผู้คนและยุคสมัยจะตราหน้าพวกท่านว่าอย่างไรไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติเรา ขอบคุณครับ